ตอนนี้การเรียกร้องประชาธิปไตยคงเห็นชัดเจนนะฮะว่าต้องการเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับให้เกิดขึ้นในประเทศไทยขณะเดียวกันก็เกี่ยวข้องกับทักษิณที่มาทวิตบอกว่าจะต้องคิดเรื่องของการปกครองของเราใหม่จะเปลี่ยนการปกครองของเราใหม่ นะครับนั่นแน่นอนฮะก็ไปตรงและสอดคล้องกับกลุ่มคนเสื้อแดงไปไปมามาม็อบที่มีการชุมนุมที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงและสิ่งที่เราเห็น ตอนแรกก็คือว่าควรจะมีกลุ่มนิสิตนักศึกษานะฮะกลับกลายเป็นม็อบที่มาจากคนเสื้อแดงทั้งนั้นเลยนะครับที่พ่ายแพ้ไปในหลายรอบ นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับโจชัวหว่องซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มล่มเหลืองนะครับกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากพรรคพวกเพื่อนฝูงของเขาที่เข้าร่วม ที่ฮ่องกงในการชุมนุมประท้วงสุดท้ายก็โดนกวาดล้างและโดนจับกุม นะครับจนพยายามจะหนีไปไต้หวันหนีไปอังกฤษบางคนก็ถูกจับได้ นะครับบางคนก็หลบหนีไปได้บางคนหลบหนีไม่ได้ก็ ร้องขอความเมตตาจากรัฐบาลจีนไม่ให้มีการจับเยาวชนและครอบครัวของเขา นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นเรื่องราวของโควิด -19 ยังคงติดอย่างหนักนะครับในหลายๆประเทศโดยเฉพาะในยุโรป แล้วก็ในเอเชียอย่างอินเดียเดี๋ยวมาดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับจีนเครียดนะครับพยายามที่จะ ฆ่าเชื้อ นะครับหมดอายุ นะครับ ของบัมบรูเซลล่าหลุดออกจากโรงงานนะครับจนระบาดในหลานโจว นะครับเผยสาเหตุของบรูเซลล่านะฮะหลุดออกจากโรงงานวัคซีนนะฮะในหลานโจวปีก่อนเนี่ย เพราะใช้ฆ่าเชื้อใช้ยาฆ่าเชื้อหมดอายุนะครับทำให้หลุดปนเปื้อนในแก๊สที่ออกมาจากโรงงานเจอลมพัดกระจายฟุ้งไปทั่วตอนนี้ก็มีคนติดเชื้อไปแล้ว 3,000 จีนก็ หมดโควิดก็เรื่องโรคระบาดอื่นมาแทน ในขณะที่สถานการณ์ของอังกฤษ นะครับก็เตรียมปรับ ผู้ติดเชื้อโควิด -19 คนใกล้ชิดฝ่าฝืนการกักตัวเนี่ยนะครับ 400,000 บาท อังกฤษออกมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดใหม่รวมถึงการปรับผู้ฝ่าฝืนการกักโรคสูงสุดถึง 400,000 บาทนะครับและให้เงินช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย สำนักข่าว BBC รายงานว่าบอริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรประกาศ นะครับเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาว่ากฎหมายที่จะบังคับใช้ในอังกฤษ ตั้งแต่ 28 กันยายนเป็นต้นไป เพื่อทำการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 ถึงรวมทั้งมีการปรับ ผู้ฝ่าฝืนการกักโรคนะครับสูงถึง 10,000 ปอนด์หรือ 400,000 บาท ให้เงินช่วยเหลือนะครับผู้ได้รายได้ต่ำหรือทำงานที่บ้านไม่ได้ จะต้องกักตัวเป็นเวลา 1 ครั้ง คนละ 50 ปอนด์ราวประมาณ 20,000 บาท นะครับและมาตรการเอาผิดนายจ้างที่ลงโทษลูกจ้างที่ต้องกักตัวนะเอาผิดทั้งนายจ้างเอาผิดทั้งลูกจ้างเพราะว่าอังกฤษมาระบาดในระลอกที่ 2 อินโดนีเซียก็ปรากฏว่าติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มสูงขึ้น 4,168 ราย โรดริโก ดูเตอร์เต้ยืนยันกฎเหล็กเว้นระยะห่างนะเป็น ระยะทาง 1 เมตรต่อคน นะครับอินโดนีเซียยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มสูงขึ้น 41.68 นะครับในช่วง 48 ชั่วโมงซึ่งเป็นสถิติรายวันสูงสุดตั้งแต่มีการแพร่ระบาด ประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตอร์เต้แห่งฟิลิปปินส์ออกมายืนยันกฎเหล็กนะครับต้องเว้นระยะห่าง 1 เมตรในระบบการขนส่งเพื่อยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสนะครับซึ่งตอนนี้ทั้งอินเดียทั้ง มาเลเซียนะครับแล้วก็ ทั้งอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะฮะตอนนี้กำลังติดหนักนะสำหรับโควิด -19 อันดับ 1 ก็อินเดียกำลังไต่ขึ้นไปอันดับ 2 ของโลกแล้วนะครับ บอดี้การ์ดของรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษโดนพักงานฮะหลังลืม ปืนพกบนเครื่องบิน นะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ากองกำลังตำรวจของกรุงลอนดอน นะครับบอกว่าพวกเขาได้สั่งพักงาน เจ้าที่คนหนึ่งที่ทำหน้าที่อารักขา รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ โดมินิก ลาฟนะครับหลังหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งรายงานว่าเจ้าที่คนดังกล่าวลืมทิ้งปืนบรรจุกระสุนไว้บนเครื่องบิน เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นครั้งที่2ในปีนี้ที่เจ้าที่ตำรวจของอังกฤษถูกสั่งพักงานด้วยเหตุเดียวกัน หนึ่งในเจ้าหน้าที่อารักขาของอดีตนายกรัฐมนตรีเดวิด คาเมรอน ก็เคยลืมปืนและหนังสือเดินทางของคาเมรอนไว้ในห้องน้ำบนเครื่องบินเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบกพร่องก็สั่งพักงานทันทีเลยนะฮะนิดๆหน่อยๆอังกฤษเขาไม่ไว้เลยนะครับ ในขณะที่เซี่ยงไฮ้กำลังพยายามครั้งใหม่เพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางนะครับการเงินระดับโลกนะครับแทนฮ่องกง นะครับแผนเดิมๆนะที่ผลักดันและเปลี่ยนแปลงให้เซี่ยงไฮ้กลายเป็นฮับทางการเงินระดับโลกได้รับการกระตุ้นครั้งใหม่จากการที่ฮ่องกงประสบกับความยุ่งยากทางการเมือง นะครับที่เซี่ยงไฮ้ก็ปรากฏว่าตรงบริเวณพื้นที่ ชายน้ำทางชายฝั่งตะวัน ออกเฉียงใต้ของเซี่ยงไฮ้แผนการอันทะเยอทะยานของจีนในการผลัดเปลี่ยนมหานครซึ่งมีประชากรมากที่สุดและมั่งคั่งร่ำรวยที่สุดของตนแห่งนี้ให้กลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าระดับโลกนะครับกำลังเริ่มเป็นรูปร่างขึ้นมาในเขตเมืองรูปวงแหวนซึ่งเกิดขึ้นหลังจากการถมทะเลจีนก็จะ คิดย้ายเมืองเศรษฐกิจนะฮะของจีนแล้ว ในขณะที่หน่วยพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่าน นะครับลั่นจะล้างแค้นให้โซมาเลียแต่จะจัดการเฉพาะผู้เกี่ยวข้องเท่านั้น นะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าหน่วยพิทักษ์ปฏิวัติของอิหร่านนะครับบอกว่าเตหะรานเนี่ย จะล้างแค้นสหรัฐอเมริกาที่ สังหารนายพลระดับสูงพลเอกกาเซมสุไลมานีด้วยความมุ่งหมายนะฮะมุ่งเป้าบุคคลเกี่ยวข้องเท่านั้น ในการแก้แค้นเพื่อเกียรติยศ นะครับ โซเลมานีซึ่งเป็นกองบัญชาการของกองกำลังหัวกะทิกุชนะครับถูกสังหารในการโจมตีทางอากาศของสหรัฐอเมริกาใกล้สนามบินแบกแดดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับรายงานของสื่อสหรัฐอเมริกาซึ่งอ้างเจ้าที่ไม่ระบุชื่ออ้างว่าอิหร่านมีแผนที่จะแก้แค้นด้วยการลอบสังหารเอกอัครราชทูตของสหรัฐอเมริกาประจำแอฟริกาลานาคาวนะฮะก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดี ที่จะเกิดขึ้นสหรัฐนี่สู้ไม่ได้ก็ใช้วิธีการโจมตีแบบนี้นะครับคราวนี้ก็จะโดนล้างแค้นไม่ต้องแปลกใจนะเหตุการณ์นายวันๆก็ลักษณะเดียวกันนะไปเล่นงานตะวันออกกลางก่อนคราวนี้ก็ เขาก็มาเอาคืนกลางพระนครนะของสหรัฐอเมริกา ในขณะแกนนำฝ่ายค้านของปูตินนะ วารานีก็เดินได้แล้วนะครับหลังจากที่มีการถูกวางยาพิษ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า นักการเมืองฝ่ายค้านนะครับของรัสเซียอเล็กเซ นาวานีถูกพบเดินบนบันไดในขณะที่ถูกโพสต์บนฟีดอินสตาแกรมของเขานะครับ5วันหลังจากที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเบอร์ลินระบุว่าเขาถูกถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วสามารถเดินได้แล้ว นะครับเขาเป็นแกนนำที่โจมตีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับซึ่งตัวเขาเองก็ล้มป่วยเมื่อเดือนที่แล้วนะครับถูกส่งทางเครื่องบินไปรักษาที่เบอร์ลิน นะครับในเยอรมนี ระบุว่าการทดสอบในห้องแลบใน3ประเทศพบว่าเขาถูกวางยาพิษด้วยการทำลายประสาทนาวิช็อกและรัฐบาลตะวันตกเรียกร้องให้อธิบาย เรื่องที่เกิดขึ้นจากรัสเซียนะครับซึ่งในรัสเซียตอนนี้ก็กำลังมีการเลือกตั้งท้องถิ่นนะฮะเกิดขึ้นซึ่งฝ่ายค้านกำลังพ่ายแพ้นะครับ ในขณะที่ อีกแค่700วันนะ อเมริกันก็จะ ขอไปฮะแค่700อเมริกันก็จะทำลายสถิติทะลุผู้ติดเชื้อนะครับโควิด นะครับ 200,000 นะครับแอสตรายังคงหยุดทดลองนะครับโควิด -19 ต่อในสหรัฐอเมริกา นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รอยเตอร์รายงานว่าสหรัฐมีผู้ เสียชีวิตรวม 199,258 คนติดเชื้อโควิด -19 676,496 คนนะครับขณะที่ทั่วโลกเสียชีวิตอยู่ 950,000 ติดเชื้ออยู่ 30 กว่าล้านจะขึ้น 31 ล้านครับ 30.6 นะครับบริษัท วัคซีนของอังกฤษนะครับแอสตราเซเนกาแถลงนะครับว่ายังคงหยุดการทดลองในสหรัฐอเมริกาต่อ นะครับ ขณะที่อังกฤษและก็อินเดียเดินหน้าด้านผู้นำสหรัฐประกาศพร้อมแจกจ่ายภายใน24 ชั่วโมงนะครับหลังจากได้มีการอนุญาต อินเดียเจอเคสใหม่เพิ่มนับแสนคน ภายในวันเดียวฮะตอนนี้ก็เอเชียกำลังหนักเลยนะครับในขณะที่ เรื่องของการชุมนุมของม็อบปลดแอกเนี่ยภาพลักษณ์ของประเทศไทยโผล่ออกไปสื่อนอกชี้เยาวชนไทยจุดม็อบคลายความเหลื่อมล้ำนะครับประท้วงใหญ่ ปฏิรูปประชาธิปไตย นะครับ สื่อต่างชาตินะครับจับตาการชุมนุมครั้งใหญ่ของไทยในรอบ 6 ปี เรียกร้องปฏิรูปประชาธิปไตยนะกลุ่มผู้ประท้วงในไทยยื่นคำร้องเรียนใหม่ 3 ข้อให้นายกรัฐมนตรี ยุบสภาแก้ไขรัฐธรรมนูญและหยุดคุกคามประชาชน ชี้ม็อบ 19 กันยาจาก เยาวชน จุดพลเมืองทุกชนชั้นไม่พอใจความเหลื่อมล้ำทางสังคมและการชุมนุมใหญ่เกิดขึ้น สำนักข่าวอัลจาซีรานะครับรายงานว่าสื่ออังกฤษ รายงานจากโลกอาหรับนะครับซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงโดฮาเมืองหลวงของประเทศกาตาร์ ซึ่งถือว่าเป็น หนึ่งในสื่อต่างชาติที่ได้ให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเอเชียมาโดยตลอดเกาะติดการประท้วงที่บริเวณท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นวันที่ 19 ถึงวันที่ 20 ซึ่งผู้ชุมนุมคาดหวังจะเป็นการประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบปีของประเทศไทยในรอบ 6 ปี นะครับนับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เป็นหัวหน้ารักษาความสงบ แห่งชาตินะก่อนการรัฐประหารเมื่อปี 2557 นะครับก็ข้อเรียกร้องอัลจาซีรารายงานว่ามีการชูธงฮะ กลุ่มผู้ชุมนุมได้เข้าไปในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถือเป็นสถานที่สำคัญในสัญลักษณ์ของการต่อสู้ของประชาธิปไตยที่ยาวนานในประวัติศาสตร์ทางการเมืองของประเทศไทยก่อนจะย้ายไปชุมนุมอย่างสนามหลวง นะครับแล้วก็สื่อจากอาหรับนะครับชี้ ผู้ประท้วงได้เรียกร้องให้รัฐบาลนะครับมีหลัก เปลี่ยนแปลงข้อสำคัญโครงสร้างอำนาจของประเทศไทยคือ 1 ยุบสภา 2 แก้ไขรัฐธรรมนูญ 3 หยุดคุกคามประชาชน รวมทั้งปฏิรูปสถาบัน โดยผู้ประท้วงเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อปีก่อนหลังจากที่กองทัพยึดอำนาจบริหารประเทศมายาวนานนั้นเป็นการเลือกตั้งเพื่อทำให้พลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทยต่อไป นะครับ ตามความเห็นของผู้ประท้วงมองว่าการก้าวขึ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์นั้นได้รับการสนับสนุนจากวุฒิสภาที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง และได้รับการสนับสนุนจากพรรคเล็กหลายพรรคในขณะที่พรรคพลังประชารัฐนะครับซึ่งสนับสนุนกองทัพได้รับ คะแนนเลือกตั้งมาเป็นอันดับ2โดยภายหลังจากการก่อรัฐประหารมีพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคณะผู้ปกครองแล้วได้ฉีกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 2550 โดยมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีการแต่งตั้งวุฒิสภานะครับ250 ที่นั่ง ที่เห็นชอบกับการสรรหานายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง นะครับนี่ก็เป็นรายงานของสื่อของอัลจาซีรานะครับหัวใจ ประเด็นสำคัญรอยเตอร์ชี้ว่าปีม็อบ 19 กันยาถือว่าเป็นวันครบรอบ 14 ปี ที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรถูกทหารก่อรัฐประหารยึดอำนาจในปี 2549 ด้วยเหตุนี้นะครับท่ามกลาง ฝูงชนที่มาร่วมชุมนุมประท้วงจึงมีมวลชนเสื้อแดงมาร่วมชุมนุมด้วยเป็นจำนวนมากนะครับรอยเตอร์รายงานว่า มีประมาณคนชุมนุมอยู่อย่างน้อย 30,000 คนในขณะที่แกนนำชุมนุมบอกว่ามีราวประมาณ 50,000 คน <coughs> นะครับมาร่วมชุมนุม แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่ามีคนมาชุมนุมแค่ 18,000 คนมาร่วมชุมนุมแต่ยังก็ตามก็ถือว่าเป็นการชุมนุมใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำในการก่อการรัฐประหารนะสรุปฝรั่งก็รู้นะฮะว่า 19 กันยายนมันคืออะไร นะครับในขณะที่โจชัวหว่องนะครับทวิตหนุนม็อบปลดแอกนะครับธรรมศาสตร์ทักษิณโปรโพสต์ล้ำลึกนะฮะครบรอบ 14 ปีนะฮะถูกรัฐประหารด้วย นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าการชุมนุมของ ม็อบนะธรรมศาสตร์นะเมื่อวันที่ 19 กันยายนรับเสียงการสนับสนุนทางไกลจากนักเคลื่อนไหว นะครับโจชัวหว่องโดยทวิตใจความว่าถึงฝนจะตกแต่ผู้ชุมนุมจำนวนมากไม่ย่อท้อเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ ชาวฮ่องกงขอยืนเคียงข้างกลุ่ม LGBTQ นะครับ ปักธงร่วมกับนะครับร่วมกันนะ ด้านทักษิณชินวัตรนะโพสต์ข้อความรำลึกนะครบรอบ 14 ปีถูกทหารทำรัฐประหารชี้ถึงเวลาต้องเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีปกครองประเทศนะครับ South China Morning Post นะครับได้รายงานว่าการชุมนุมของ เยาวชนปลดแอกในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้รับการสนับสนุนจากผู้นำประชาธิปไตยล่มเหลืองฮ่องกงโดยทวิตเป็นข้อความยาว และส่งแฮชแท็กภาษาไทย 19 กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร พร้อมประกอบกับภาพการชุมนุมจาก มุมโดรนวิวนะฮะ แล้วก็ทวิตที่2วองก็บอกว่ารู้สึกหวั่นไหวกับ ไปกับสิ่งที่หญิงชราวัย 68 ปี กล่าวว่าดิฉันมาที่นี่เพื่อต่อสู้กับอนาคตของลูกๆหลานๆของตัวเอง ดิฉันหวังว่าในเวลานี้ดิฉันเสียชีวิตในขณะที่ฉันเสียชีวิตเขาจะ เป็นอิสระในต้นทุนของพวกเขาเมื่อเริ่มประชาธิปไตย หัวใจของชาวฮ่องกงอยู่เคียงข้างคุณ พร้อมกับส่งแฮชแท็กภาษาไทยไปตบท้าย นะครับหนังสือพิมพ์ฮ่องกงรายงานนะครับสถานการณ์การชุมนุมโดยทั่วไปว่าในขณะที่ผู้ประท้วง ต่างร่วมชุมนุมเข้าย่างเวลากลางคืนนะครับในท้องสนามหลวงนะครับตำรวจซึ่งมีกองกำลังประมาณ 10,000 นายนะครับได้คาดการตัวเลขผู้ชุมนุมประมาณ 18,000 คน แต่ถ้าว่า South China Morning Post รายงานว่ามีอีกจำนวนหลายพันคน <coughs> ไปได้เป็นจำนวนหลายหมื่นคนอยู่บริเวณรอบสนามหลวง สรุปก็ประเมินสูงสุดของต่างประเทศก็ประมาณ 30,000 คน ทักษิณก็ โพสต์ข้อความได้ออกแถลงการนะครับรำลึก 14 ปีที่ตัวเองถูกยึดอำนาจโดยกล่าวหาว่า นะครับเวลาที่ประเทศไทยต้องเปลี่ยนความคิดและวิธีการปกครองทักษิณได้โพสต์ข้อความทาง Facebook มีใจความได้ว่ามันถึงเวลาต้องเปลี่ยนวิธีคิดในการคิดและการปกครองของประเทศเรา นะครับเพราะตลอดระยะเวลา 14 ปีที่ผ่านมานะครับพวกเราได้ล้าหลังจากชาติอื่นๆนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น สื่อนอกมองเรื่องของ ม็อบปลดแอกอย่างไรสิ่งที่เขามองเห็นในเชิงการวิเคราะห์เราเห็นละ 1เขารู้ว่าวันที่ 19 กันยาเป็นวันที่ทักษิณเสียผลประโยชน์ 2. เขาเห็นละว่าม็อบเนี่ยไม่ได้มาเป็นแสนดังที่มีการ โอ้อวดไว้นะครับแล้วเขาก็บอกว่าสุดท้ายเนี่ยผู้ชุมนุมบอกว่าม็อบมี 50,000 นะครับตำรวจเนี่ยมีบอกว่ามี 18,000 แต่เขาประเมินว่ามันมีมากกว่า 18,000 ก็สรุปแล้วก็คือประมาณ 30,000 นะครับแต่ผู้ชุมนุมบอกว่ามี 50,000 นะครับแต่ละฝ่ายก็ว่ากันไป ประการที่ 3 เขาได้เห็นแล้วว่าม็อบเหล่านี้นะครับเกี่ยวข้องกับม็อบเรียกร้องประชาธิปไตย นะครับการเรียกร้องประชาธิปไตยนั้นแน่นอนฮะในการปกครองของโลกมีการปกครองอยู่ทั้งหมด 4 ประเภท 1. ประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขที่เรียกสั้นๆว่าประชาธิปไตย 2. การปกครองที่เรียกว่าคอมมิวนิสต์ 3. การปกครองที่เรียกว่าราชาธิปไตย ราชาธิปไตยก็คือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข 3. การปกครองที่4นะฮะการปกครองที่เรียกว่าระบอบราชานะฮะระบอบราชา ก็คือระบอบที่ มีพระราชาเป็นประมุขนะครับหรือสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั่นเองก็หลักๆก็มีคอมมิวนิสต์ประชาธิปไตยราชาธิปไตยราชาสี่การปกครองตอนนี้การเรียกร้องประชาธิปไตยคงเห็นชัดเจนนะฮะว่าต้องการเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับให้เกิดขึ้นในประเทศไทยขณะเดียวกันก็เกี่ยวข้องกับทักษิณที่มาทวิตบอกว่าจะต้องคิดเรื่องของการปกครองของเราใหม่จะเปลี่ยนการปกครองของเราใหม่ นะครับนั่นแน่นอนฮะก็ไปตรงและสอดคล้องกับกลุ่มคนเสื้อแดงไปไปมามาม็อบที่มีการชุมนุมที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงและสิ่งที่เราเห็น ตอนแรกก็คือว่าควรจะมีกลุ่มนิสิตนักศึกษานะฮะกลับกลายเป็นม็อบที่มาจากคนเสื้อแดงทั้งนั้นเลยนะครับที่พ่ายแพ้ไปในหลายรอบ นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับโจชัวหว่องซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มล่มเหลืองนะครับกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากพรรคพวกเพื่อนฝูงของเขาที่เข้าร่วม ที่ฮ่องกงในการชุมนุมประท้วงสุดท้ายก็โดนกวาดล้างและโดนจับกุม นะครับจนพยายามจะหนีไปไต้หวันหนีไปอังกฤษบางคนก็ถูกจับได้ นะครับบางคนก็หลบหนีไปได้บางคนหลบหนีไม่ได้ก็ ร้องขอความเมตตาจากรัฐบาลจีนไม่ให้มีการจับเยาวชนและครอบครัวของเขา นะครับซึ่งตอนนี้กำลังเกิดขึ้นที่ฮ่องกงนั่นหมายความว่าที่ฮ่องกงอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก โจชัวหว่องก็โดนคดีไปเยอะมาก นะครับก็กำลังเป็นแกนนำที่อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเช่นกัน นะครับนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศฮะสถานการณ์การต่างประเทศตอนนี้สะท้อนให้เห็นประเทศไทยว่าโจชัวหว่องก็ยังเอาตัวไม่รอดเลย นะครับจะมาช่วยเหลืออะไรประเทศไทยในขณะที่ต่างชาติมองว่าการชุมนุมครั้งนี้มีคนชุมนุมเพียง 30,000 คนเท่านั้นนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ร้องดังๆครับ ใต้ฟ้าแผ่นดินเดียวกัน ตะวันก็มีแค่ดวงเดียว มีพ่อหลวงของเราให้ยึดเหนี่ยว มีเพลงชาติให้ร่วมร้องเพื่อเกี่ยวใจ แผ่นดินนี้ต้องมีชาติศาสตร์กษัตริย์ใครบางอาจแยกแผ่นดินนี้ไม่ได้ แม้บางทีที่พี่น้องต้องขัดใจ ให้จำไว้เราคือคนชาติเดียวกันเอา เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อ ง คิดถึงลูกถึงหลานช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง ส่องกระจกมองดูเงา ของตัวเองกันสบาย ถามตัวเองอย่างเป็นกลาง สิ่งที่คิดทำอยู่น่ะดีไหม เพื่อตัวเองเพื่อนพี่น้องบ้านเมืองนี้จะอยู่อย่างไร ตอบคำถามในหัวใจ ว่าเมื่อไรจะคิดให้แผ่นดิน เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลานช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง ส่องกระจกมองดูเงา ของตัวเองกันสักบ้าง ถามตัวเองอย่างเป็นกลาง สิ่งที่คิดทำอยู่น่ะดีไหม เพื่อตัวเองเพื่อนพี่น้องบ้านเมืองนี้จะอยู่อย่างไร ตอบคำถามในหัวใจ ว่าเมื่อไรจะคิดให้แผ่นดิน เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลานช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง ปากคำปากคำโบกชมความร้องเลยนี่
เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลู กถึงหลานช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง
เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลานช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง เป็นคนไทยหรือเปล่า รักเมืองไทยหรือเปล่า ยอมกันได้หรือเปล่า พี่น้อง คิดถึงลูกถึงหลานช่วยกันประคับประคอง เรือลำนี้ให้ลอยล่องถึงฝั่ง แม่ แน่นอนจริงๆประคำนี้แน่นอนจริงๆ